สภาพอากาศที่ไม่ดีที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ สภาพอากาศที่แย่ๆที่ประเทศนิวซีแลนด์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ อย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจูนตั้งใจที่จะทำคลิปเป็นซีรีส์เกี่ยวกับประเทศนิวซีแลนด์ใน 5 ข้อค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ EP แรกเนี่ยพูดจบไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าอยากจะแนะนำใครก็ตามที่กำลังที่จะย้ายมาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยควรที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็ทำอะไรบ้างใน 5 ข้อนั้นค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ยังไงจูนขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวจูนจะขึ้นลิงก์เอาไว้ด้านบนค่ะ แล้วก็แนบลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างด้วยค่ะ คลิปนี้จะคุยเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ไม่ดีที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ สภาพอากาศที่แย่ๆที่ประเทศนิวซีแลนด์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ จูนเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะรู้ถึงข้อนี้ค่ะ ว่าข้อเสียของอากาศที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็คือประเทศนิวซีแลนด์มีแดดที่แรงมากๆ อยากจะเน้นคำว่ามากๆ ขีดเส้นใต้บวกกับไฮไลท์เลยค่ะ ใครที่บอกว่าโอ้โหมันจะแรงสู้ประเทศไทยได้สักเท่าไหร่กันเชียว จูนี่อยากจะชวนมาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เลยนะคะ ให้มันรู้กันเลยว่าแดดที่ว่าแรงที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยแรงยังไง ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ใกล้กับจุดศูนย์สูตรเนี่ย แล้วก็ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีชั้นโอโซนที่มันแบบไม่ได้เท่ากับประเทศอื่นๆเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พระอาทิตย์นะคะส่องแสง UV สาดส่องลงมาที่ประเทศนิวซีแลนด์มากกว่าที่ประเทศอื่นๆค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าถ้ามาประเทศนิวซีแลนด์แล้วประมาทไม่ทาครีมกันแดด ใส่เสื้อแขนสั้น ใส่กางเกงขาสั้น ไม่ใส่แว่นกันแดดเนี่ยเตรียมตัวได้เลยค่ะ เตรียมผิวไหม้กระขึ้นฝ้าขึ้น เตรียมตัวได้เลย แล้วก็ดำแบบดำง่ายๆเลยค่ะ จูนเนี่ยกลับไทยไปเพื่อนทักว่าอ้าวไปอยู่ต่างประเทศมาไม่เห็นขาวขึ้นเลย แกลองมาอยู่สิแล้วแกจะได้รู้เลยว่าแดดที่นิวซีแลนด์เนี่ยแรงแค่ไหนค่ะ ข้อ2นะคะที่เกี่ยวข้องกับอากาศที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็คือ ใน1วันที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีหลายฤดูมากๆเลยแบบเอ๊ยยังไงจะเหมือนที่ไทยไหม เพราะที่ไทยเนี่ยขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นประเทศที่มีความสวิงของอากาศค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก อันนั้นอาจจะเป็นวันต่อวันเนาะ แต่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยบอกได้เลยว่าภายใน1วันค่ะ สิ่งที่จูนเจอมาเนี่ยคือตื่นเช้ามาเปิดประตูไป อุ้ยแดดจ้าจ้า วันนี้ฉันจะได้ซักผ้าแน่นอน กำลังเตรียมผ้าซักผ้าผ่านไปได้แค่ไม่เท่าไหร่นะคะ เปิดมา ฟ้าครึ้มฝนตกจ้าภายในวันเดียวกัน สักพักนึงแดดออกอีกรอบนึง สักพักนึงมีลูกเห็บตกค่ะ สักพักนึงอากาศหนาวค่ะ แบบวันหนึ่งบางทีจูนเจออากาศแบบ 3-4 ฤดูภายใน 1 วันน่ะ แล้วจะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้คือแบบเป็นเรื่องปกติของประเทศนิวซีแลนด์เลยใครที่อยู่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะเข้าใจแบบ feeling อันนี้มากๆว่าแบบโอ๊ยตายแล้วทำไมอากาศมันสวิงได้ขนาดนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราอยู่เราก็ต้องปรับตัวให้ได้ ก็อาจจะมาแค่แบบบ่นๆให้ฟังว่าเนี่ยไอ้คำว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยที่นิวซีแลนด์มันเป็นแบบนี้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ เกี่ยวกับอากาศที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็คือที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีลมแรงมากๆ ยิ่งเป็นเมืองเวลลิงตันนะโอ้โหลมแรงนี่แทบจะปลิวอะค่ะ ไม่สามารถยืนถ่ายรูปสวยๆได้เลยแบบรูปมานี่ผมจะต้องปิดหน้าตลอดนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นเมืองอื่นที่ไม่ใช่เมืองเวลลิงตันก็ตามอาจจะไม่ได้ลมแรงเท่าเวลลิงตันแต่บอกได้เลยนะว่าก็ลมแรงแบบรู้สึกแบบว่ามันจะแรงไปไหนนะหัวกระทรงกระเซิงไปหมดเลย แต่สิ่งที่มันมาพร้อมกับลมแรงเลยนะคะ ในช่วงที่ละอองเกสรมันออกอะช่วงนั้นน่ะบอกได้เลยนะว่าใครที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะทรมานมากๆค่ะ เพราะว่าลมอ่ะมันจะหอบละอองเกสรมาด้วย จะทำให้คนเกิดภูมิแพ้ละอองเกสรหลายๆคนนะคะ ตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยอาจจะแค่แพ้ฝุ่นหรือแพ้อะไรต่างๆ แต่ไม่ได้แพ้ละอองเกสร แล้วก็มารู้ตัวเองว่ามาแพ้ละอองเกสรที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ คนจำนวนนี้คือแบบไม่น้อยเลยนะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีจูนด้วย ตอนที่จูนไปหาหมอเนี่ยหมอถึงขั้นพูดว่า Welcome to New Zealand จ้าเนี่ยคุณมาถึงประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะ ถ้าคุณแพ้ละอองเกสรค่ะ ก็เลยเป็นโรคยอดฮิตของคนที่อยู่ประเทศนิวซีแลนด์เลยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ในช่วงหน้าร้อนของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีแมลงวันเยอะมากๆ มากๆ และมากๆ แล้วสิ่งที่มันมากก็คือแมลงวันตัวโตมากๆค่ะ คือตอนที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็รำคาญแมลงวันนะแล้วก็เข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นเมืองร้อน มันก็จะมีแมลงวันมาบ้าง แต่จะมีความรู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยมันมีในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านในการไล่แมลงวันอยู่หลากหลายวิธี มันทำให้เราแบบว่าไม่ต้องรำคาญอะไรกับแมลงวันเยอะ อาจจะบวกกับว่าบ้านเราอาจจะมีมุ้งลวด มีแอร์ มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านจะไม่ได้มีมุ้งลวดเหล็กดัดเหมือนบ้านเรา ก็เป็นกระจกเปิดประตูอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นช่องทางทำให้แมลงวันเนี่ยมันบินเข้าบินออกบ้านเราเป็นจำนวนมากได้ แล้วก็ความสงสัยก็คือตอนหน้าหนาวเนี่ยแมลงวันไปอยู่ที่ไหนหมด ทำไมมันถึงโผล่มาที่หน้าร้อน แล้วมันโผล่มาที่แบบ เยอะมาก เยอะแบบเยอะเป็นกองทัพอะเวลาจูนฉีดยาแบบพ่นยาฆ่าแมลงทีเนี่ยคือแบบตายกันเป็นเบื่อ แล้วตอนแรกจูนก็คิดนะว่าเฮ้ยหรือว่ามันเป็นเพราะเฉพาะบ้านคนไทยหรือเปล่า เพราะว่าบ้านคนไทยชอบทำอาหาร มีอาหารเยอะ พอจูนไปคุยกับเพื่อนที่เป็นฝรั่ง ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นคนอินเดีย คนเนปาล ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นคนชนชาติอื่นเนี่ย ก็คือได้คำตอบเดียวกันเลยว่าทุกบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องแมลงวันเหมือนกันหมดเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าใครที่มาอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยจะต้องรู้สึกหงุดหงิดใจกับเรื่องนี้มากๆในช่วงหน้าร้อนค่ะ ข้อ 5 นะคะ อากาศที่นิวซีแลนด์ที่ว่าไม่ค่อยโอเคก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องมีพายุ มีมรสุมเข้ามาบ่อย เพราะว่าด้วยที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศหมู่เกาะใช่ไหมคะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยทะเลเลยจะทำให้มีในเรื่องของแผ่นดินไหวด้วย บางทีเป็นสึนามิเล็กๆมาก็มี แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างบ่อย แล้วก็จะมีแบบพายุมาตอนที่จูนอยู่โอ๊กแลนด์เนี่ยก็เคยเกิดพายุเข้ามา แล้วก็ทำให้แบบแถวที่จูนอยู่เนี่ยไฟดับหมดเลยนะคะ ซึ่งการที่ไฟดับที่นิวซีแลนด์น่ะไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยไฟจะไม่ค่อยดับค่ะ นอกจากว่าเขาจะมีการแจ้งล่วงหน้าว่ามีการซ่อมบำรุงอะไรบางอย่าง แต่วันนั้นคือไฟดับแบบไฟดับทั้งเส้นเลย แล้วทำให้แบบไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของสภาพอากาศที่ประเทศนิวซีแลนด์ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าด้วยภูมิประเทศมันเป็นหมู่เกาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 5 ข้อนะคะ ที่จูนเอามาเมาส์มอยพูดคุยให้เพื่อนๆได้รู้จักนิวซีแลนด์มากขึ้นค่ะ ว่าถ้ามาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยจะเจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศค่ะ จูนเชื่อว่าคนที่อยู่นิวซีแลนด์มาแล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจในสิ่งที่จูนพูดใน 5 ข้อนี้อย่างลึกซึ้งแน่ๆ ยิ่งไอ้ข้อแพ้ละอองเกสรกับข้อที่มีแมลงวันเยอะเนี่ยโอ้คนนิวซีแลนด์คงแบบจริงใช่จริงๆด้วยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเอ้ย เราจะต้องมาเจออะไรถ้าเราย้ายมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไงก่อนจากกันไปนะคะ เหมือนเดิมจูนขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจจูนให้จูนทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ